สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจะพามาเขียนหน่อไม้นะคะนี่เห็นไหมคะหน่ออย่างใหญ่เลยทุกคนป๊าดหน่อไม้ทำไมใหญ่จังเลยอันนี้มันเป็นหน่อกิมซุงนะคะไม่ใช่หน่อไผ่ป่านะคะหน่อกิมซุงหน่อหวานนะคะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวยายจะเขียนให้ดูนะคะเดี๋ยวมาดูกันจ้า วิธีเขียนมาเขียนแต่นี่ดกปลา่ายง่ายดีใช้ช้อนซ่อมจ้ะทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วใช้ช้อนซ่อมแล้วเราก็เขียนเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้มนะคะต้มแล้วไปทำแกงทำซุปหน่อไม้ทำอุหน่อไม้คนอีสานก็จะเรียกอุ่หน่อไม้นะคะแบบไม่ต้องใส่พริกไม่ต้องแกงใส่น้ำยานางเหมือนกันค่ะ แต่ว่าใส่ตะไคร้ใใบหนังรักไม่ไม่ปรุงเครื่องใส่เกลือนิดหน่อยแค่นี้แล้วก็กินกับน้ำพริกอร่อยมากๆเลยค่ะใครลองทำดูนะคะเขาเรียกอุหนอ้อ้หนวใหญ่ ถ้าเราจะถนมหน่อไม้เราก็เขียนแบบนี้ได้นะคะเอาไปทําเองเอาไปใส่ถุงแล้วก็นึ่งนึ่งแล้วก็เก็บไว้กินนานๆเขาเรียกว่าการถนอมหน่อไม้อีกอย่างหนึ่งค่ะหน่อไม้ซิ่งเขาเรียกหน่อไม้ซิ่งแบบเขียนนะคะแบบนั้นเนี่ยแบบที่เราเขียนเนี่ยเราก็คั้นน้ําออกใส่เกลือแล้วก็คั้นน้ําทิ้งปันออกแล้วก็ใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็ไปนึ่งนะคะ ไปนึงสักครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็เอามาออกมาแล้วก็เอาไปสวมถุงอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เอาเชือกมัดแล้วก็ไปแฝงไว้กิน,นงนานๆเดี๋ยวทำให้ดูตรงนี้ก่อนเดี่ย อย่กเขียนหน่อไม้สมัยก่อนเป็นเด็กนะคะยายเคยเห็นพ่อเอาอตะปูค่ะตะปูตอกใส่ไม้หลายๆอันแล้วก็เขียนแบบนั้นก็สะดวกดีนะคะแต่นี่ไม่ได้ทำกันก็เลยใช้ซ่อมทำดูก่อนแค่นี้นะคะทุกคนแล้วยา,ยายจะทำต่อนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะโชคปีทุกคนรว,วยจจาสวัสดีค่ะ